สวัสดีครับ วันนี้โค้ยหนึ่งแปดศูนย์ เรามาอำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี กับภารกิจแก้ระบบกรองที่บ้านลูกค้าอ่าตอนนี้เรากำลังเดินทางใกล้ถึงบ้านลูกค้าแล้ว ตอนนี้ลูกค้าส่งคนมารับเรานะครับ ตอนนี้มีคนนำทางให้เราแล้วสองสาวข้างหน้า เดี๋ยวจะพาไปยังบ้านเป้าหมาย โอเค ลูกค้าพาเรามาส่งถึงเป้าหมายแล้ว อ่า นี่คือบ่อกรอง คือปัญหาคือน้ำมันไม่ใสนะครับ อ่า เดี๋ยววันนี้เราจะมาแก้ระบบกรองบ่อปลาคาร์ฟที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีกัน อ่ะโอเค มาเปิดกรองดูก่อน ว่าข้างในเป็นอะไร อ๋อ ใช้เป็นอวนมัดกับท่อไว้ ดูเหมือนวัสดุกรองจะน้อยเกินไปนะครับ skimmer ก็ไม่ค่อยดูด รอบเวียนน้ำต่ำอวนมัดทุกช่องเลย เอาไปเล็กเปิดเลย ดูเหมือนบ่อจะเล็กนะครับ แต่ว่าพอเราเช็คระดับน้ำแล้วเนี่ย น่าจะประมาณเมตรยี่สิบได้อะความลึกอะอ่าโอเคอย่างนี้แจ๋วเลยได้ความลึกนี้สวย เอายกไปดิ คนเดียวอะนี่โชว์พลังหน่อยได้ข่าว เอฟ ซี เยอะนะเราอะทำอะไรไม่ค่อยได้หรอก เอฟ ซี ปกป้อง เดี๋ยวต้องเปลี่ยนปั๊มน้ำให้ลูกค้าใหม่แล้วล่ะ ดูแล้วมันต่ำไปรอบ เอาเอาดีๆได้หาที่วางให้มันดีๆ
อะไรอีกอะ
มันมันหลุดมือเมื่อกี้
เขาก็ดีนะรู้ว่าเขายกก็แทรกหัวเข้าไปรับเขาเออแล้วก็มาบ่นว่าเขาทำคนอื่นแกล้งโอเค ลูกค้าของเดิมก็ใช้ปั๊มแบบอีโคอยู่ อ่า สเปคหมื่นลิตรต่อชั่วโมง มันน้อยไปนิดนึง น้อยไป ต้องอยู่ราวๆไม่เกินสองหมื่นเนี่ยแหละ เดี๋ยวถ้าแรงไปเราใส่บอลวาล์วปรับลดได้ อันนี้เดี๋ยวเราลอง test เอาตัวสองหมื่นลิตรมาลอง test น้ำล้นดูก่อน ก่อนจะติดตั้งจริงเพราะตอนนี้เรายังมีน้ำสามารถลองได้ เอานะ test ดู โอเค แรงอยู่ไม่กระชอก อ่าโอเคผ่าน เอาตัวสองหมื่นลิตรนี่แหละ สวยเลย อ่า เดี๋ยวตอนนี้เราเอาวัสดุกรองเก่าของลูกค้ามา ล้างก่อน เอาน้ำ ของเดิมนี่แหละฉีดล้าง โอเค ตอนนี้เรากำลังไล่เก็บความสะอาด ทุกช่องกรองก่อน เอ่อ ฐานรองวัสดุกรองไม่มีเลย เดี๋ยวเราต้องใส่ ให้กับลูกค้า นี่ต้องจับ อ่าตอนนี้เราแทง skimmer ใหม่นะครับ ของเดิมขนาดนิ้วหนึ่งท่อเข้า นี่เราเปลี่ยนเป็นสามนิ้วเลย
เอาเหรอ
ไม่ใช่เอานิ้ว
เอาไหนบอกให้ครบสี่นิ้ว
โอ้โหจะให้มันขนาดไหนกันเนี่ย
เออหลวงพ่อปาน นี่เลยสูตรเด็ด
เออหลวงหลวงปานวัด
เดี๋ยวลูกค้าให้เราเก็บงานดำให้นะครับเพราะว่า
ไม่ไม่ต้องห่วงนี่
บอกเขาทรง modern อยู่ไม่เห็นสีฟ้าเลย
หัวนิ้วโป้งไม่เกี่ยว
เกี่ยว
อ่าระหว่างนี้ระหว่างรอ เสียมงานปูน skimmer เราก็ลงวัสดุกรองได้เลย ทำฐานรองกรอง ให้ลูกค้า สองช่อง ก็ ใส่กรองก่อนเลย โอเค ออกบาร์ตัวเก่าของลูกค้านี่เริ่ม เริ่มมีอาการตันแล้ว เดี๋ยวเราเปลี่ยนไปใช้ออกบาร์ใหม่ของเรา
จระเข้จริง
อืม อ่าโอเคเดี๋ยวนี้เราเจาะ ยู วี อย่าลึกมากเดี๋ยวทะลุ อย่าให้เลอะลงไปในบ่อ เสียมปูนอะ นี่แหละช่างไทยอย่างนี้แหละ ต้องใช้มือ ยัดเข้าไปอย่าให้น้ำซึม
อย่าอย่าเข้าไปเยอะๆโอ้ฝั่งนี้ด้วย
แล้วถือฝั่งเลย อืมจะเอาหาอีกเนาะ
สมน้ำหน้าบอกได้คำเดียวเลยสมน้ำหน้า มายิ้ม อืมมันมาเสียมด้านนอกต่อ ตอนนี้ออกบาร์เราลงไปในน้ำแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเจาะยึดไม่ให้มันดิ้น อันนี้เราใส่หลอด ยู วี สามสิบ วัตต์ให้ลูกค้าเลยหลอดใหญ่เลยหลอดเดียวจบ อ่าโอเค ตอนนี้เราก็เปิดเทสลมละ ออกเต็มเส้นดี Skimmer วัสดุกรองใส่เรียบร้อย ปั๊มน้ำ ยู วี ครบ แนวการเดินท่อลม เลาะเรียบเก็บงานดำให้ลูกค้า เดี๋ยวต้องรอพรุ่งนี้ครับ ถึงจะเปิดน้ำใส่บ่อได้ เพราะต้องรอปูนตรง skimmer แห้งก่อน ก็สำหรับ อี พี นี้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยกับภารกิจ แก้ปัญหาระบบกรองบ่อปลาให้กับลูกค้าที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงานพวกเราด้วยเพื่อสร้างสรรค์คลิปดีๆต่อๆไป สำหรับวันนี้โค้หนึ่งแปดศูนย์ ลาไปก่อนสวัสดีครับ